หนึ่งนาทีก็ตีจบผมแจกไปเลยสี่ข้อบอกลุงคิดได้ไงเนี่ยหนึ่งไม่ต้องไปสร้างโรงเรือนไม่ต้องไปซื้อกรงตับสองใส่ปุ๋ยโดยตรงไม่ต้องซื้อปุ๋ยมาใส่สามต้นไม้งามเขียวขจีให้ผลผลิตร้อยเปอร์เซ็นต์สี่ไก่อารมณ์ดีด้วยนี่คือตามท่ากตีโจทย์ไม่เกินหนึ่งนาทีแต่จะเชื่อไหมคนไทยที่มาที่เนี่ยปีนี้เป็นแสนคนจุดเรียกที่เป็นร้อยละแปดสิบร้อยคนแปดสิบคนของคนไทยพอเดินไปในสวนไปเจอไก่ตะกร้าเนี่ยใช้เวลาไม่เกินวินาทีจะถามผมว่าคุณจุชนครับทรมานไก่หรือเปล่าเอาไก่ไปใส่ตะกร้าเห็นไหมถ้าถามแบบนี้ผมต้องรีบเลยรีบยังไงเพื่อพรุ่งนี้หรือนี้ถ้าเอากลับไปทำที่โคราชท่านจะได้ไม่ต้องกังวลใจว่าเอ๊ะเรากักขังหน่วงเหนี่ยวไก่หรือเปล่าที่จะเข้าสู่มาตราสี่สิบสี่เนาะทรมานสัตว์
อืม
ไก่ที่เลี้ยงได้ในตะกร้าเนี่ยมีสายพันธุ์เดียวเท่านั้นก็คือ Rhode Island Red Rhode Island Red เนี่ยหน้าตาเป็นไงไก่สีแดงแบบนี้นะ เป็นไก่สายพันธุ์เดียวที่ไม่ต้องไม่ต้องมีตัวผู้กับไข่เขาเรียกไข่ลงเป็นไก่สายพันธุ์เดียวที่ใช้เนื้อที่นิดเดียวแต่เลี้ยงไก่ได้เยอะมากอาจจะยกตัวอย่างประเทศไทยดีกว่า ในประเทศไทยท่านรู้จักบริษัท